เอาล่ะสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม DAZW Warfare อีกครั้งนึงนะครับผม กลับมาละ ผมก็เล่นไประดับหนึ่งละ แล้วก็ได้อัพเวลตัวละครมาด้วย นี่ แต่ตัวก็เป็นเวล4ทุกตัวละ ก็ <laughs> อัพได้ไม่ไวเท่าไหร่ ตอนนี้ผมก็เล่น map ที่1ครบหมดละ เหลือแค่ด่านนี้ด่านเดียวฮะ ด่าน Nightmare ซึ่งผมยังสู้มันไม่ได้เลย มันยากเกิน ก็ไว้เดี๋ยวค่อยมาเก็บทีหลังแล้วกัน เดี๋ยวไป map อื่นกัน เดี๋ยวไป location 2กันก่อนเลยฮะ นี่ครับผม location 2ผมยังไม่ได้เล่นเลยสักด่านเดียวผมได้เก็บด่านอยู่นั่นแหละ มา เดี๋ยวไปเริ่มกันเลย โอเค เริ่มมามีซอมบี้ วิ่งมาละ นี่ เอาเฮ้ยไม่โดน ไป ไป ใช่กันเชียร์ นี่ไง นี่ไง เลนเน็กเอามัน จริงๆอะผมอยากได้ตัวนึงอยู่นะ ตัวที่หน้าตาเหมือนแก๊งดอลลาร์ ไอ้นั่นน่ะเก่งมากเลย มันเป็นตัวที่ฟาร์มตังค์ได้ดี แต่ว่าตอนนี้แบงค์ผมยังน้อยอยู่ ยังซื้อมันไม่ได้ ก็เดี๋ยวเก็บไปเรื่อยๆ แล้วค่อยซื้อมันทีหลัง โอเคฮะ ผ่าน mission 1ไป ไปปลดล็อก mission 2 ไปต่อกันเลย อุ้ย ซอมบี้นายช่างวะ น่าจะถึกนะ ขอลองดูไปก่อน รอดูสถานการณ์ก่อน เดี๋ยวผมปล่อยไปเลย ปล่อยไปก่อนหนึ่งตัว ซอมบี้ช่างเหรอ โอ้ย เยอะเกิน โอเค ซอมบี้ช่างเหมือนจะเป็นตัวที่แพ้สายตีระยะใกล้นะ น่าจะถึกกับระยะไกล แต่ผมเอาตัวระยะไกลอย่างชาวนามาก่อน เราก็รีบลุยๆเคลียร์ไปฮะ ก่อนที่มันจะมีตัวอะไรโผล่มา ไม่น่ายากด่านนี้ ไป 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 ไปกลัวมัน mission 2ก็ผ่านไปอย่างง่ายดายฮะ โอเค เหมือนเราจะได้รางวัลมาด้วย ขออนุญาตดูแป๊บหนึ่ง โอเคฮะ เราปลดล็อกโหมดใหม่นะฮะ Endless Bridge ก็คือโหมดไม่มีที่สิ้นสุดนะฮะ บนสะพาน แล้วก็ปลดล็อกไปเลย นี่ มา ต่อไปเลย ไปเรื่อยๆฮะ เล่นจนกว่าน้ำมันจะหมดนี่แหละ โอเค ด่านนี้เรามีถังน้ำมัน กระจอก ถังน้ำมันดีขนาดนี้ โอเคฮะ ตอนนี้ดูเหมือนซอมบี้ช่างจะเต็มไปหมด เราก็ปล่อยเลนเน็กไปก่อนเป็นตัวล่อ โอเคนะแล้วเราก็ปล่อยตัวกำลังเสริมมาหน่อย ซอมบี้ช่างเหมือนมันจะตีช้ามากเลยนะ นี่ไงนี่ไงได้น้ำเฮ้ยอะไรอะไรอะไร เฮ้ยชนะ เล่นนี่ผมตายไปหนึ่งไปนะดับเพลิงตีมัน เอามันตีบ้านตีบ้านตีบ้านอย่ามาตีมัน อ้าว นี่ไง เหมือนมันจะกัน damage ระยะไกลนะ เฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่โอเค ตอนนี้อย่างที่คนเห็นนะผมมีแค่77ซึ่งไอตัวที่ผมจะปลดล็อกอ่ะมันเป็นตัวหน้าตาคล้ายแก๊งดอลลาร์มัน ยังไม่มาขายแต่ตอนแรกที่ผมเห็นนะมันปลดล็อก500แบงค์ซึ่ง โอ้น่าจะเก็บอีกนาน โอเคครับปลดล็อกอย่างหนึ่งฮะ Skirmish ไป เกมนี้มีโหมด Skirmish เลยนะ ตอนนี้มันมี2ด่าน มีด่านที่4ระดับ hard แล้วก็ด่านที่5 easy ทำไมด่าน4มัน hard วะขอดูหน่อยนั่นไง อันนั้นซอมบี้ผู้หญิงเหรอ Witch หรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่ Witch ด่านนี้ลมแรงด้วย เฮ้ยมันจิ้มอีกาได้ด้วย <laughs> ไป เฮ้ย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  Witch จริงด้วยคุณ ซอมบี้วิ่งไว ยิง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  โอ้ตกใจเลยอะไรวะตะกี้นี้ ช่างมัน2ดาว จังหวะเนี้ยขอก่อน เฮ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย เร็วเร็วเร็วรีบตีบ้านรีบตีบ้าน เออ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  ตีเร็ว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 อย่าให้มันมา อย่าแพ้อย่าแพ้ อะไรวะเนี่ยจู่ๆซอมบี้มันวิ่งมาอย่างไวเลย แม่งวิ่งมาอย่างโกดโกฟาส ไปต่ออย่าหยุด ด่าน5ต่อเลย ไป mission ที่5ฮะง่ายคลิปนี้มันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะผมแค่มาเล่นผ่านด่านเฉยถ้าจะมาดูผมเล่นแบบเอ้ยดูปลดล็อกตัวนู้นจัดทีมตัวนี้บอกเลยว่ายังทำไม่ได้ฮะ จนมหาจน ผมพยายามจะเป็นสายฟรีในตำนานให้ได้ เฮ้ยไอโบไอโบไอโบ ไอ้บ้า นี่เนี่ย ยิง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  นี่ไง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 ไอ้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 ล้มตีล้ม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  คนจริงเขาตีป้อม นี่ easy 2ดาวเอง โอเคฮะ mission อ้าว mission อื่นไปไหนวะ mission 10มีซอมบี้โครงกระดูกปรากฏตัวขึ้น ไอพวกบาปหนา เป็นซากไปแล้วยังจะขึ้นมาอีก แล้วไม่ได้มาน้อยด้วยนะมากันเยอะด้วย โอ้ยมาเยอะ หุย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  โอ้ยอะไรวะน่ะ เฮ้ยอะไรอะไรเงี้ย เกินเกินเกินนะเกินอย่างเงี้ยเกิน ไปพวกเรา ไป แรบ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  แจ๋วเลย เจอลูกซองเม็ดปลาย M&M ซะเถอะมึง เก่งๆก็เข้ามาฮะ หนึ่งดาวแน่เลย หมามันพยายามวิ่งหลบอ่ะ โอ้โห อุ้ยแถวนี้เขาไม่ได้ฉีดนั่นเหรอไอ้วัคซีนพิษสุนัขบ้าเหรอ mission ที่ supply run อันนี้ยังไม่เอาขอไปปลดล็อกด่านก่อน mission ที่11ไหน เป็นตำรวจ2คนคนหนึ่งน่าจะถือปืนไรเฟิลนะเอ้ยนี่เรากำลังจะไปไหนเนี่ย ไปข้างหน้าไปเรื่อยๆ ที่ผ่านมาก็จะได้ศพเดินได้นะก็ยังดีกว่านะแล้วอยู่ในคุกแล้ววะ นี่เราจัดการซอมบี้พวกนั้นได้เหรอ เดี๋ยวจะจัดการพวกนั้นเอง มึงไม่ทันง้างกระบองด้วยซ้ำเพื่อน เราต้องหาที่ปลอดภัยนะ ไปกันได้แล้ว คือตะกี้เนี่ยมึงบอกมึงจะจัดการมันเองอะแค่หมาโบวิ่งมามึงยังกรี๊ดลั่นเลย เฮ้ยนั่นไงตำรวจโอ้โหตัวอ้วนด้วย ขอดูสถานการณ์ก่อน จะเกิดอะไรขึ้นต่ออย่างนี้ มาละมาละมาละมาแล้ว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  เฮ้ยมาเยอะ น่าจะได้แบบ1-3 ดาวเลยยากเลยนะฮะเพราะว่าเจออย่างเงี้ย ถ้าเจออย่างนี้เรื่อยๆไม่ไหวอ่ะมันวิ่งมาไม่หยุดไม่หย่อนเลย ให้ตำรวจมันกัน damage ประเภทอะไรอ่ะไม่รู้อ่ะ นี่นะ เอามัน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 ย้ายมันกัน ลูกไปมันเอ็ม เฮ้ย บ้านกู โอเคเหมือนตำรวจมันจะกัน damage ระยะประชิดไหม มัน ใช่เหมือนจะกัน damage ระยะไกลด้วย นั่นคือไม่มีตัว หมามาเรื่อยๆเลยอ่ะ แต่จริงๆหมามันยิงนัดเดียวตายฮะ หมามันเปราะ โอ้โหโอ้โหไม่หยุดอ่ะไม่หยุดจริงๆอ่ะมันวิ่งอ้อมด้วยนะ นี่ไง คิดว่าเก่งเจ๋งมากเลยเหรอ ไปนะช่างทุบมันไอ้นี่เลือดมันเยอะ ต้องอย่างนี้รถผมก็ชิบหายหมด แม่งหมามันวิ่งไวมากอะแล้วมันวิ่งอ้อมเลยนะ ด่านต่อไปฮะเราเล่น Supply Run กัน Supply Run 2ไปเลย นี่ไง ซอมบี้ถึกมาก ไปฮะเจออีกแล้วไอ้พวกนี้ จริงๆผมน่ามีตัวกันข้างหลังไว้นะตำรวจมันถึกมากอะ โอ้โห raid boss ปะเนี่ย แล้วคือมันยังไม่มีตัวไหนตายอะ อุ้ยตัวอะไรอะโอ้โหนั่นตัวเบลเลอร์เลย น่าจะสู้ไม่ไหวไหม โอ้โหตีโคตรแรง แรงเกินแรงเกิน เฮ้ยอย่างน้อยนักดับเพลิงรอด ตีมันตีมันตีมัน40 วิ40 วิ เฮ้ย ช่วยตีนะช่วยตีหน่อยช่วยตีหน่อย จะรอดแล้วเนี่ย โอเค รอด นี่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  แรมนะฮะเลือด 5,000 โอ้โห ตีไกลอึดแล้วก็ตีแรง นี่ฮะทีมปลดล็อกถังน้ำมัน700 เหรียญ นี่ฮะปลดล็อกถังน้ำมัน Red Barrel เดี๋ยวค่อยไปอัพ จน ถ้าจะใส่ผมจะใส่แทนตัวนี้ผมจะใส่แทนเปปเปอร์ไปก่อน เพราะตัว damage ระยะไกลเรามีอยู่แล้วมาผมขอเล่นอีกด่านเดียวแล้วก็พอละ ด่านที่13ไป มี cutscene เหมือนเดิม นี่ฮะแล้วก็มาเจอ ฉันคิดว่าเขายังหายใจฉันไม่คิดว่าเขาจะหายใจอยู่นะ เอ้ยมึงยังหายใจอยู่โอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ยมึงเป็นใครเนี่ย มึงมาสายเกินไป เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยซอมบี้ใส่เกราะด้วย เฮ้ยอะไรอ่ะ ไหน ขออนุญาตดู Bullet Proof ซอมบี้ที่โคตรอึดและแข็งแรงทรงพลัง สวมเสื้อแจ็คเก็ต กันกระสุน แล้วก็เอ็ดแมน อะไรอ่ะ ฝ่ายพยาบาลเหรอ แต่มันเบามากเลยอะ ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า เฮ้ยไม่เท่าไหร่นี่หว่า โอ้ยไม่เท่าไหร่ไม่ใช่ละ ไม่ใช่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 ไม่เท่าไหร่โคตรเท่าไหร่เลยตอนเนี้ย อุ้ย มันมาเยอะ โอ้โหด่านยากเลย ต้องเก็บตัวระยะไกลไว้ไหมเนี่ย โอ้โหโอ้โหมากันเยอะมากันเยอะ เยอะแบบพรวดพลาดกันเลย เอ้ยตัวปลั๊กไฟ ไปลูกซองยิง โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ที่ว่าคือ โอ้โหไม่เหลือ โอ้โหชาวนา จะรอดไหมเนี่ย เอ้ยเล่นเน็กดรอปน้ำหน่อย ลูกพี่ drop น้ำหน่อยครับลูกพี่ ใช้แม่งทุกอย่างที่มีนี่แหละ เออนี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้วลองผ่านให้ได้ นี่ไงตายซะมึงไอ้อ้วน โหมันถึกมากอ่ะ มาอะ มันมีมันตายไหมเนี่ย กลัวมันฟ้าผ่าใส่อ่ะโอ้โหแรงโคตร นั่นไงว่าแล้ว ตีเลยลูกตีมันตีมันตีมัน ทุ่มทุกอย่างกระดานเนี้ยผมต้องผ่านให้ได้เพราะเราจะเล่นแค่ครั้งเดียว ยิงมันยิงมันยิงมันชนะสองคน ชิบหายตำรวจมันถึกนี่หว่าลืม ยิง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  เออผ่านโอ้โหโคตรยากอะตัวมันถึกมากอะ โอเคฮะแล้วเราก็ สองด่านเนาะ hard ทั้งคู่เลย ด่านนี้ก็ hard มัน hard กันหมดเลยอะอย่างน้อยผมต้องไปอัพเวลก่อนไม่งั้นไม่ได้เลยแล้วก็อัพของด้วยเนี่ย คือถ้าไม่อัพอะมันจะยากมาก โอเคก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะผมหวังว่าทุกคนจะได้รับความสนุกไปไม่มากก็น้อยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายไปนอนแล้วฝันดีครับทุกคน